ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ
หางก็เป็นเศร้า
ครับทางช่องตะวันพาโชค Channel นะพี่น้องเด้อ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของพ่อช่างคมอีกเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ครับเมื่อวันจันทร์นะพี่น้องวันจันทร์ที่14ตุลาคม67ลาวพัฒนาออก
อืม
998 919ครับเลขล่างก็ออก89เนาะพี่น้อง
มาแล้วค่ะ
ครับของพ่อช่างคมพี่น้อง ครับวันจันทร์ที่14ตุลาคม2567ลาวพัฒนาพ่อช่างคมบนล่างวิ่งรูด5กับ6เน้นที่6บ่มาจักตัวพี่น้อง5กับ6ชุดวินพี่น้อง7 8 9 8กับ9มานำกันพี่น้อง8 9ครับจับคู่ก็เล่ลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มก็พามาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะ กับลาวพัฒนาพ่อช่างคมนะครับ ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
กันกลางเนาะ อืม ขั้นไป
วันพุธ16
อืม อืม อืม
ลาวพัฒนาพ่อช่างคมนะครับ
อืม โลกข้างในหลายแล้ว
ครับบนล่างวิ่งรูด9กับ0นะครับ9กับ0เน้นที่0ครับส่วน ชุดวินนะพี่น้อง ครับ4 5 6ครับจับคู่พี่น้อง04 05 06 94 95 96นะครับ ครับเน้นเนาะพี่น้องเนาะ พอสังคมเน้นให้ที่04 05นะครับ ครับเน้นสองหางพี่น้องแต่ว่าตัวที่บ่เน้นเฮามักเฮากับพิจารณามึงนะพี่น้องเน้อหลักเก้า 94 95 96พี่น้อง ครับส่วนเลข3ตัวพี่น้อง605 714นะครับ ครับเน้นที่605พี่น้อง ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันพุธที่16ตุลาคม2567เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพ่อช่างคม บนล่างวิ่งรูด9กับ0เน้นที่0พี่น้อง ครับชุดวิ่งกับ4 5 6นะครับ04 05 06 94 95 96เน้นที่04 05นะพี่น้องเนาะ ครับตัวที่บนเน้นเข้ามาเข้ากับพิจารณาหมอได้พี่น้องเน้อหลักเก่า94 95 96เนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนเลข3ตัวกับ605 714ครับเน้นที่605เนาะพี่น้องเนาะ เอาคอยเข้า ปังๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ3ตัวโตด ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel ด้วยพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ เอาไว้พอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม